ข่าวเด่น THONGTINCHON online ประจำวันที่ 8 กันยายน 2566 สวนสัตว์เปิดเขาเขียวฉลองวันเกิดแม่มะลิฮิปโปโปเตมัส อายุยืนที่สุดในประเทศไทย เมื่อวันที่ 8 กันยายน ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายอรรถพร ศรีเหรัญ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย นายเทวินทร์ รัตนวงศวัต ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวพร้อมทั้งนักเรียนนักศึกษาประชาชน ได้เดินทางมาร่วมฉลองวันเกิดแม่มะลิฮิปโปโปเตมัสเพศเมียอายุ 58 ปีที่มีอายุยืนที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้จัดเค้กประกอบไปด้วยผักผลไม้ที่แม่มะลิชอบ โดยแม่มะลิได้ขึ้นจากน้ำมากินเค้กผักผลไม้อย่างมีความสุข โดยผู้ที่มาฉลองวันเกิดแม่มะลิร่วมร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้อีกด้วย ประวัติแม่มะลิเป็นฮิปโปโปเตมัสมีเชื้อสายต่างประเทศ 100% เกิดวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2509 ที่สวนสัตว์โคเอลเนอร์เมืองโคโลนประเทศเยอรมัน โดยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย รับแม่มะลิมาจากสวนสัตว์ทีเบิร์กประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2510 ขณะนั้น แม่มะลิอายุเพียง 1 ปีและมาอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตกรุงเทพ เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆ ที่มาเที่ยวสวนสัตว์ดุสิตทำให้มีแฟนคลับแม่มะลิจำนวนมาก ปัจจุบันอายุ 58 ปีมีลูกทั้งหมด 14 ตัว ล่าสุดได้ย้ายมาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2561 และเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวหากมาที่สวนสัตว์เขาเขียวจะแวะมาเยี่ยมเยือนแม่มะลิอย่างสม่ำเสมอ